ก็ในวันที่ 26 เวลาประมาณ 11:30 น.ได้แจ้งจากชุดชบหมู่บ้าน แจ้งว่าอาคารของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโดนกระสุนปืนใหญ่นะคะ โดยมีความเสียหายด้านหลังอาคารทะลุไปที่ด้านหน้า
จำนวน 1,800 คนเป็นนักเรียนในพื้นที่ในเขตตำบลเสาธงชัย ภูผาหมอก ภูมิสลอนนะคะ ก็คือบริเวณที่เป็นจุดปะทะ เราจึงได้ จัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นเพื่อรองรับให้นักเรียนนักศึกษาได้พักอาศัยในศูนย์แห่งนี้นะคะ
ในจุดแรกคือปั๊มน้ำมันนะครับที่จะต้องให้เห็นสภาพพื้นที่จริงเพราะว่าปั๊มน้ำมันนั้นอยู่ห่างจากแนวชายแดนไกลถึง 30 กิโลนะครับจุดที่2นะครับคือส่วนของสถานพยาบาลนะครับซึ่งมีความสำคัญมากในกฎหมายสากลนะครับเราต้องการให้สื่อถึงประชาคมหรือสังคมชาวโลกได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยนั้นประเทศไทยคือผู้ที่ถูกกระทำครับ